สวัสดีนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ให้ดู back test นะครับเป็นคลิปที่ผมบอกว่าเป็น special แล้วกันนะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับนะแต่ว่าบางทีสถานการณ์มันจำเป็นเราก็ต้องทำนะก็ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าผมก็ลองใช้ อี เอ นะครับนะที่มีคนส่งต่อให้นะก็ ก็เขาเขาว่าดีเราอ่าเราเราก็ลองดูนะครับนะแต่สิ่งที่ที่เจอก็คือว่า อี เอ เนี่ยนะคือไม่ได้ไปว่าอย่าหาว่าไปว่าเขานะครับแต่ว่า ตัว time frame day เนี่ยนะครับเราเห็นว่าตรงนี้มันเป็นนะครับ ตัวนี้เป็น equal high ใช่ไหมครับนะตัวนี้เป็น ตัวเขียวขึ้นแล้วก็แดงลงจังหวะเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น order block นะครับแล้วตัว อี เอ เนี่ยมันดัน ออกไม้บายตรงเนี้ยนะ แล้วก็ ไม่มี เอส แอล ด้วย อี เอ ตัวนี้เป็น อี เอ ช้อนนะก็คือคอยช้อนอย่างเดียวนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอมันเป็น อี เอ ที่ช้อนอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันมันจะไม่ stop loss มันจะถัวอย่างเดียวนะ มันถัวถัวไปเรื่อยๆนะครับนะซึ่งก็จะเห็นว่าเนี่ยมันคอยถัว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 ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะก็ ถ้าเห็นว่าอย่างเงี้ยเราก็เคยทำนะไม่ต้องใช้ อี เอ เราเราก็ชอบทำอย่างนี้กันก็คือเราไม่ยอม cut loss เราถัวไปกะว่ามันขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะรอดนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือติดลบแบบไปพอสมควรเหมือนกันนะสิ่งที่ ผมมีหน้าที่ต้องทำใน ในคืนนั้นเนี่ยก็คือว่าผมจะต้องขอซื้อหนึ่งไม้นะหนึ่งจังหวะที่ ที่สามารถแก้ติดลบได้นะซึ่งแน่นอนต้อง overtrade นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ สำคัญคือแม่นยำนะครับเนาะเพราะฉะนั้น เรามาดูซิว่า ความแม่นยำเนี่ยนะครับมันจะช่วยเราได้หรือเปล่านะครับเนาะโอเคนะครับก็ ราคาตอนนั้นก็เราเห็นว่าราคามันป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับจนกระทั่ง non farm ยิ่งเลวร้ายนะครับนะนอกจากว่า consolidate ตรงนี้มันยังไม่ไปแล้วมันยิ่งลงอีกนะครับ แล้วก็ตัวกราฟเนี่ยราคาทำท่าจะย้อนขึ้นมาใช่ไหมครับได้ครึ่งทางนะครับเกิดแท่งแดงตรงนี้ปุ๊บนะครับแปลว่าอะไรแปลว่า มันลงต่อนะครับแล้วก็พอลงเสร็จไม่พอยังเกิด gap ตรงนี้นะครับ ไปดูใน เอ็ม ห้า นะครับ ตัว gap อันนี้ก็คือที่ข่าว non farm ออกใช่ไหมครับเอาเข้ามาลงปุ๊บอ่ะเห็นไหมตรง gap ตรงนี้คืออะไรตรง gap ตรงนี้ก็คือราคามัน เกิด imbalance นะครับราคาก็ย้อนขึ้นมาตรง imbalance นี้ปิดพอดีเป๊ะนะครับ นะซึ่งผมมองว่าตรงนี้ถ้าเราอยากจะ เห็นกราฟมันกลับตัวนะ เช่นเราชอบแบบช้อนช้อนข่าวใช่ไหมบางคนชอบช้อนข่าวผมก็ต้องเห็นว่าไอ้ตรงชุดนี้มันโดนเบรกขึ้นมานะ ซึ่งเบรกไหมครับ ไม่เบรกราคาก็ลงปุ๊บออกมานะครับนั้นมันก็ดังนั้นผมก็ยอมรับว่าเอ๊ะมันเบรกผมก็แอบเสียวินัยนึงลอง buy แต่พอเห็นแท่งแดงปุ๊บตรงนี้ผมก็ cut ไม้หนักตรงนี้ไปนะเราก็ยอมติดลบกัดกัดฟันเข้าไปอีกนะครับอ่ะงั้นเราขอจังหวะแม่นๆหนึ่งทีนะเพื่อให้เพื่อให้ราคามันเพื่อให้เราเคลียร์ได้นะครับแล้วก็ไปบอกว่าไม่ควรทำนะเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยแล้วเราแบบไม่เข้มแข็งพอที่จะ cut loss ไม้ไม้แก้ของเราตรงเนี้ยมันลากอีกนิดนึงแตกเลยเห็นไหมตรงเนี้ยแตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแบบกล้าได้กล้าเสียนะเหมือนการพนันสุดๆนะครับแต่ว่าบางทีอย่างอย่างที่บอกมันจังหวะเราจะต้องทำเนาะโอเคผมให้ดูว่าพอตรงเนี้ยพอผิดทางไปแล้วเราทำยังไงนะครับนะก็จริงๆผมก็ sell นะครับพอ sell แล้วเราก็ออกตรงนี้ไปนะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นเราประเด็นว่าเอ๊ะจังหวะไหนที่คิดว่ามันจะ retrace แน่แล้ว retrace เข้าไปถึงตรงไหนนะครับให้ดูตรงนี้นะก็จังหวะที่ราคามันลงปุ๊บใช่ไหมครับเราเห็น imbalance ตรงนี้ละนะครับแล้วก็ลงมาอีกนะเพราะฉะนั้นจังหวะที่ลงตรงนี้นะครับเรามี imbalance ตรงนี้อยู่โอเคนะครับ imbalance ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะขึ้นมาทดสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาทดสอบแล้วหรือว่าจะขึ้นมาตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นท่าถนัดของตัวอัลกอริทึมนะครับนะว่ามันอาจจะขึ้นมาทดสอบถึงตรงนี้นะแต่ว่าเราก็อย่าไปคิดว่าเอ๊ะมันจะขึ้นไปถึงตรงนี้เราก็เอาปิด imba ปิดแค่ imbalance ตรงนี้ผมว่ามันก็หมดรู้แล้วนะครับโอเคเอามาดูใน time frame นี้นะครับโอเคผมก็รอนะใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับเราเห็นเห็นอะไรนะก็คือเราเห็นราคาที่มัน dip ลงมาตรงนี้นะครับนะตรงนี้เราคิดว่าถ้าตรงนี้มันเป็นการ rebalance ตรงนี้นะครับชุดนี้แล้วก็ลงเนี่ยนะเพราะฉะนั้น gap ตรงนี้ก็คือควรมันควรจะ respect นะครับ gap ตรงนี้นะโอเคมันควรจะ respect gap ตรงนี้นะแต่ว่าที่เกิดขึ้นคือผมก็ต้องเฝ้าเนาะตรงกราฟเนี่ยนะครับเนี่ยใน เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้มันมันเกิดการที่ว่ามันปิดทาบ gap นี้เลยนะครับนะแล้วมันก็ respect ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น inversion fair value gap นะราคาลงมาครึ่งหนึ่งมัน respect ตรงนี้เลยนะแล้วมันก็ เอฟ เอ ขึ้นไปนะสิ่งที่ผมทำก็คือว่าพอเห็นตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับราคามันก็ผมรอแท่งแดงแท่งหนึ่งตรงนี้นะเห็นเห็นว่าตัวผมซูมเข้าไปนะครับนะตรงชุดนี้นะครับนะตรงเขียวนี้นะ โอเคไหมครับ นี่นะ แดงเนี้ยมันปิดมามันไม่ถึง เขียวใช่ไหมอ่ะมัน มันไม่ชนะเขียวนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ชุดเขียวเนี้ยมันจะเป็น order block เนี่ยมันมันก็น้อยแหละนะเพราะฉะนั้น ประกอบกับเราเห็นตรงเนี้ยมัน มันปิดชนะแกปนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ เอาอีกจังหวะหนึ่งก็คือเรา ก็ใส่ไม้หนักไปเลยนะครับนะใส่ ไม้หนักเข้าไปกะว่าถ้ามันขึ้นมาถึงแกปเนี้ยเราจะล้างขาดทุนทั้งหมด นะซึ่งผมก็อาจจะ ตั้งแบบปิดแกปนี้เลยนะด้วยความว่าหรือไม่ก็ประมาณนี้นะซึ่งซึ่งเราก็อัดเข้าไปนะซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ย overtrade แหละไม่ควรทำแต่ว่าเราเชื่อว่า ถ้าราคามันแสดงตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับเนี่ยแสดงตรงนี้แล้วเนี่ยนะเออมันก็น่าจะไปแล้วแหละ นะ พอเพราะฉะนั้นพอ ราคามันเขียวขึ้นมาปุ๊บนะแล้วก็ย่อลงมาอีกทีนึงเนี่ย ผมก็ใส่ไม้เพิ่มนะเพื่อให้แบบ เอ่อตัว ที พี จากเดิมมันอยู่แถวๆนู้นนะครับ อ่าก็ใส่เข้าไปจนกระทั่ง ที พี มันมาแถวๆเนี้ยนะคือแบบ overtrade สุดๆนะ ไม่ควรทำนะเพราะว่าเราแค่เท่าไหร่เนี่ยกี่จุดขอวัดก่อน เราหวังว่าราคาวิ่งไป เท่าไหร่สอง สองร้อยนะ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเนาะทำไมสองร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแปดเอาตีว่าสามร้อยจุดแล้วเคลียร์ได้เนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็ต้องเป็นไม้ที่หนัก พอสมควรเนาะเพราะว่าเราจาก ยอดดอยใช่ไหมครับลงมาถึงตรงนี้นะ โอเคนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจนะครับนะก็คือตรงนี้นะก็คือคือตรงตรงนี้ตัวแกปนี้นะที่ที่มันควรจะ respect เพื่อราคาลงต่อมันดัน เบรกซะแล้วนะครับเนาะแล้วก็ตรงสีแดงนี้ที่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่ราคามันจะหลอกขึ้นมาเหนือแกปนี้แล้วก็ปิดลงมาให้ตรงเส้นนี้กลายเป็น order block ปรากฏว่ามันไม่เป็นนะครับ พอไม่เป็นปุ๊บนะเราก็ โอเคมันไปละแต่ว่าไปได้ถึงถึงไหนก็คือไปทำเฟรมใหญ่นะครับ ไปทำเฟรมใหญ่ก็คือในแกปนี้นะ ซึ่ง โอเคแหละว่าราคามันขึ้นมาถึงตรงนี้ในที่สุดแต่ว่าแหมมันกว่ามันจะไปถึงตรงโน้นเนาะก็ไม่สบายใจใช่ไหมครับอันก็คือปิดแกปนี้นะก็ พอ นะโดดออกนะครับ ก็ผมพยายามจะเอาไอ้ตัวเทรดเอามาโชว์นะแต่เนื่องจากว่า โดยทางเทคนิคเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าในตัวนั้นผมเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะ งั้นก็เอาว่าให้เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่ไม่ควรทำนะแต่ว่า เวลาที่ ตรงจังหวะที่มันกลับตัวติดเดียวเนี่ยเรามีผมผมมีแนวคิดยังไงนะครับนะจากจังหวะนี้นะขึ้นมาถึงตรงเนี้ย เพื่อให้จังหวะเนี้ยขึ้นมาแก้ไม้ปิดตรงนี้ได้เนี่ยนะ ยอม overtrade นะซึ่ง ผิดวินัยอย่างมากนะครับนะแบบสุดๆไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมผิดพลาดนะคือแตกแน่นอนใช่ไหมครับนะแต่ก็เอาว่าผมว่ามันก็ดีคือเราถึงแม้ว่าการ buy top เรา buy top ยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็เป้าหมายไม่ลบมากนะโอเคก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษละกันเดี๋ยวผมเอาเอาคลิปที่เป็นแบบดีๆให้อีกคลิปหนึ่งนะครับนะเป็นสำหรับของวันศุกร์ Non Farm Payroll นะครับสวัสดี